สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับทนายตั้งหน้าหนวด เนื่องจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวเกี่ยวกับ น้องวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงใน onlyfans เนี่ยได้รับความสนใจจากพี่ตำรวจของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ว่ากฎหมายเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ซึ่ง point ของการคุยวันนี้ก็คือการพูดถึงสื่อลามกอนาจารนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะประกอบไปด้วยกฎหมายสองตัวหลักๆที่ผมหยิบยกขึ้นมาพูดถึง กฎหมายตัวแรกก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่ และกฎหมายตัวที่สองที่จะพูดถึงก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด วงเล็บ หนึ่ง และวงเล็บ สอง ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่ นะครับ สรุปได้ง่ายๆเลยว่า ผู้ใดเนี่ย นำข้อมูลคอมพิวเตอร์ซึ่งมีลักษณะลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง เนี่ยสรุปได้ง่ายๆเลยว่า ผู้ใดนะครับเพื่อความประสงค์แห่งการค้า ประกอบการค้าหรือมีส่วนร่วม เพื่อการแจกจ่ายหรือการแสดงอวดแก่ประชาชนทำ ผลิต หรือมีไว้นำเข้าส่งออกในราชอาณาจักร หรือทำให้แพร่หลายโดยประการใดๆ ซึ่งเอกสาร ภาพเขียน ภาพพิมพ์ ภาพระบายสี สิ่งพิมพ์ รูปภาพ ภาพโฆษณา เครื่องหมาย รูปถ่าย ภาพยนตร์ แถบบันทึกเสียง แถบบันทึกภาพ หรือสิ่งอื่นใด อันลามก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ สรุปง่ายๆก็คือกฎหมายในประเทศไทยเราในตอนนี้นะครับ ยังไม่เปิดช่อง หรือยังไม่ยอมรับนะครับ ให้มีการประกอบอาชีพในลักษณะนี้ได้อย่างอิสระหรือได้อย่างถูกกฎหมายนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่นั่งฟังทนายตั้งหน้าหนวดมาจนถึงตอนนี้ หากเพื่อนๆรู้สึกชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า